ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่สนใจรหัสเกมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยฟ้องช็อปบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV รับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจติดต่อ Facebook อิสาริยาพรมพลันนะครับ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนก่อนทักแชทด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
Nope.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ TeeP2K คนเดิมเพิ่มเติมคือโจ๊ะ นะ ก็คิดถึงแว่นนะครับ ก็เลยอยากมาเกียนในคลิปกันต่อนะ ก็จริงๆเนี่ยผมไม่ใช่คนกินเจียนหรอกครับ แต่ก็แบบว่าอยากมาเกียนนะครับผม <laughs> ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารับชมคลิปนี้เลยนะ ก็จะเป็นคลิปโตโร่ครับ ต้องเรียกได้ว่าในเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยโตโร่เนี่ยคือไม่นิยมแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเห็นกันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยที่ผมเลือกคลิปนี้มาหรือว่าผมสรรหาคลิปนี้มาจนได้นี่แหละครับ จะเป็นโตโร่อันดับหนึ่งกอเลียสของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเล่นเป็นสาย damage นะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะเกรียนเลยทีเดียว ปกติมันถึกอยู่แล้วก็เลยแบบว่าไม่ต้องถึกแล้วอ่ะนะครับ ก็หา damage มาใส่แล้วกันนะ <laughs> โอเคนะครับ เพื่อไม่ที่แม่คุณผู้ชมเป็นที่นะครับผมนะนั่นแหละนะ เพื่อที่จะไม่ให้คุณผู้ชมเนี่ยรับชมคลิปผมยาวนานนะก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลาคุณผู้ชมนะ ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับสามอย่างนี้นะครับผมคนอะไรมันณเดชน์อีกแล้วอะครับ แบบมันณเดชน์นี้ไม่ได้พูดนานแล้วอะนะเออณเดชน์เวอร์ชันสอง โอเคครับมาครับฉากนี้จะเป็นฉากไฮไลท์นะครับที่โตโร่สาย damage มาจัดจ้านนะที่นี้นะครับคือเซิร์ฟไทยเราอาจจะเล่นกัน <laughs> ถ้าเล่นนี่คงจะโดนด่ายับยับ โอเคครับอันนี้เป็นฉากไฮไลท์นะครับเราไม่ต้องมาอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ดูดูขำๆกิ้งๆไปนะถ้าไม่ขำกิ้งก็ลิงกับหมาแล้วกันนะ จริงๆไม่ต้องไม่ต้องว่าผมก็ได้ถ้าผมเล่นมุกแบบแป๊กอะ มาครับก็อันนี้ก็ตัดเข้ามาเกมแล้วนะครับก็ผ่านไปสามนาทีแล้วเนี่ยเขาก็ไปเล่นเลน off นั่นเองนะครับแล้วก็ skill challenger เขาเนี่ยก็ได้เอาเป็น อ่า execute มานะครับ เอ้าไอ้ยอนเรียบร้อยแตก execute ค่าเหรอ โหนี่แบบต้องเรียกว่าลงมาเยอะมากนะครับบนนี่ปล่อยปล่อยป้อมแตกไปเนี่ย <laughs> ไปแล้วไปแล้วทันทันน่าจะทันนะครับเคลียร์ wave กลางก่อนนะเออนั่นแหละนี่ มีล้างสถานะด้วยนะครับมีทั้งถึกมีทั้ง damage โอ้นี่ต้องเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ครบเซตนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันจะโหดแค่ไหนนะครับ ก็ถ้าใครอยากไปดูคลิปต้นฉบับนะครับจะอยู่ที่ลิงก์ใต้ใต้ล่าง description ของผมเลยนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับแวนแตกเปล่า แตกหมายถึงคิวเลนแตกนะครับอ่าเรียบร้อย เรียบร้อยครับนี่คือแบบเดินเป็นโลมมิ่งแล้วอะจริงเดินเป็นโลมแล้วครับตอนนี้ก็ฉากไหนที่ไม่มีอะไรผมก็จะไม่พูดนะครับก็อาจจะตัดช่วงที่ผมเงียบไปเนี่ยตัดทิ้งไปเลยนะช่วงตัดต่อนะ <laughs> เออนะโอเคเราดูไปต่อป้อมบนแตกที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ชิ้นแรกเขาออกเป็น hammer นะแล้วก็เป็นรองเท้านะแต่ไม่รู้ว่าจะออกเป็นโอมิอาร์ม เป็น item อ่าชิ้นใหญ่เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้มาฟาร์มแล้วนะครับบอกเลยว่า ป่าก็เล่นไม่สบายแหละครับโดนแย่งฟาร์มด้วย <laughs> เรียบร้อยครับงานนี้ เอ้ย ต้องเรียกได้ว่าโทโร่นี่เอาแต่ใจเก่งจริงๆเลยนะครับผมเรียนออฟโทโร่นะครับ โตโร่โทโร่นะครับสักชื่อหนึ่ง โอเคครับเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตกลงมีมีฟาร์มมาวะทำไมดินดิสนี่อยู่แต่บน ก็คลิปนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับมาดูแค่ว่าโทโร่มันออกของแบบเนี้ยมันจะโอเคไหมนะหรือว่ามันจะแรงไม่ใช่ไม่ใช่โอเคเดี๋ยวมันจะแรงหรือว่าเบาประมาณไหนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ดูเพื่อเป็นสาระในการ item ในการออก item แล้วกันนะไม่ต้องไปซีเรียสว่าเอ้ยทำไมมึงเล่นอย่างนี้วะอะไรอย่างนี้นะครับก็ดูขำๆไปไร้สาระไปแล้วกันนะ แต่ว่าสาระก็จะมีตรงที่ว่ามันออก item แค่นั้นแหละนะครับ อ้าวออกเป็นโอมิอาร์มชิ้นแรกนะครับ โดดไปแล้วไม่โดดปะ โดดแล้วทุบไปหนึ่งย้อนเด้งย้อนแตกโหโดนลุมตีไม่เข้าอ่ะคิวเลนบอก <laughs> เอาแล้วครับทั้งถึกทั้ง damage อะบอกเลยทั้งล้างสถานะ ว่ายังไงครับไม่ไหวแล้วบอกต่อเลยว่าไม่ไหวแล้ว แตก เฮ้ยมีเคียวมีเคียวมีเคียวป่าวะ ดูไม่ทันกอกลับแล้วกันนะเออมีเคียวมีเคียวต่อ ตะกี้ไม่ได้ดูพลังแฝงเขาไงว่าเขาเอาพลังแฝงอะไรมานะ ดูตั้งนานไม่ได้ดูพลังแฝงเขาบ้าเอ้ย ก็ผ่านมาหกนาทีแล้วนะครับ ก็ยังเป็น item แค่สองชิ้นนะก็จะเป็นโอมิอาร์มกับวอลบูทนะครับผมวอลบูท วอลบูทวอลบูทสักชื่อนึง ตอนนี้ป้อมได้แค่ป้อมกลางนะครับก็ต้องดูช่วง late game อะช่วง item มันครบมันจะแรงเท่าไหร่นะครับ เอาตรงๆก็มันก็จะไม่ได้แรงเวอร์อะไรเหมือนพวกสาย fighter assassin นะ ไม่ใช่แบบว่าพวกสาย carry อะไรเงี้ยมันก็จะมี damage บ้างแหละแต่ว่า damage มันก็ไม่ได้แรงจัดจ้านนะคุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจ นี่ไงนี่ไงไม่ต้องไม่ต้องกลับด้วย ulti ของอ่าดาซี่นะครับ ตายเลยนะ นี่ไงแตกก็ล่ะ มีล้างสถานะนะจะปัดออกเหรอโอ้ย ล้างสถานะแค่แบบชั่วชั่ววูบหนึ่ง ก็ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นในเซิร์ฟไทยเนี่ยก็เดี๋ยวจัดให้นะครับเป็นโฮโลฟาร์มเลยไหม ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับขอสัก อ่าขอสักห้าไลค์พอนะครับนี่นี่ห้าไลค์พอเนี่ยผมเล่นให้เลยนะ <laughs> หลอกหยอกหยอกนะครับขอสักอืมใครใครดูถึงจุดเนี้ยนะครับช่วยคอมเมนต์บอกว่าดูถึงจุดนี้แหละนะครับโอเคนะ ถ้ามันเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ให้พิมพ์ว่า ดูถึงแล้วนะเนี่ยถ้าดูถึงจุดนี้นะครับบอกว่าดูถึงแล้วนะครับก็พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้ตรงคอมเมนต์ว่าดูถึงแล้วแค่นั้นแหละนะครับ ถ้ามันเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นโตโร่ฟาร์มให้ดูเลยนะครับใน rank สูงๆเลยแหละนะมันจะเกรียนปะวะจะโดนด่าปะวะแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับตอนนี้ก็ผมก็กำลังไต่ไปกอเรียนนะ ก็เดี๋ยวจะติดกอเรียนเมื่อไหร่นี้ก็รอดูนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้จริงจังครับว่าต้องติดกอเรียนให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนนะ แต่ว่าก็รับชมคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้ <laughs> จริงๆโตโร่สาย damage เนี่ยมันก็น่าลองเล่นกันนะ เริ่มออกเป็นเจาะเกาะกับ critical แล้วนะครับตอนนี้ ก็ก็รอดูไปเรื่อยแหละ คีเริ่มติดนิดหน่อยแล้วนะ ผมตันดังนะครับเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะ <laughs> เอาออกเป็นมุลามาศาแล้วนะครับตอนนี้ เอาวะเฮ้ย ได้โอมิอาร์มกับมุลามาสะแหม item นี้มันแปลกจริงๆเลยนะน่าจะออกคีก่อนนะ <laughs> เอาแตกหนึ่ง คิวเลนมาแล้ว โดดไหมไม่โดดอ่ะเออโดดละ ยอนยิงไม่เข้าอ่ะ นี่ไม่ต้องออกของแพงก็ยิงไม่เข้าแล้วอ่ะ ก็ meta นี้ก็จะเป็น meta เก่าหน่อยนะครับก็ตามที่ผมบอกครับว่าเราไม่ได้มาดูจริงจังอะไรมากมายเรามาดูแค่แบบว่าเหนื่อยทำไมเนี่ยดูแบบว่าเขาออก item มันจะเป็นยังไงแค่นั้นแหละนะครับ ไปแล้วตามไม่ทันหรอก จะตามเหรอ เฮ้ยจะตามอ่ะจะตามไอรีครับจังหวะนี้ อ๋อ ดาซี่ดาซี่ไม่เคลียร์ wave creep ก่อนนะ เหลือไปตัวหนึ่ง เกมนี้เขาจะชนะหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เราก็มารอดูรอรับชมกันไปนะ ชึบแตก โอ้ดินไปไหนอะเชอรี่ ลินนิดไปใส่ โอเคครับจังหวะนี้เราก็ดูกันไปแล้วกัน แตกครับนั่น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 เอ้ยไม่แตกเฉยเลย นี่ไงมี ulti ไหมดาซี่มีครับ ก็การดู ulti ของดาซี่หรือว่า ulti เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยก็จะดูตรงเห็น minimap ไหมครับตรง minimap แล้วจะมีตรงนั่นแหละนะครับจุดเขียวๆบนหัว ของฮีโร่ตอนนั้นแปลว่ามี ulti อันนี้คืออธิบายสำหรับคนไม่รู้นะครับสำหรับคนรู้ก็ ฟังๆไปงั้นๆแหละนะ ก็อันนี้หมายถึงคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็มีเยอะนะผมเห็นในเพจ RoV แบบว่าฝึกหัดอะไรเงี้ยเขาก็แบบถามว่าดูยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็มีพอมีแหละนะ เกมมันก็ออกมานานแล้วคนก็เริ่มรู้กันเยอะแล้วแหละนะครับ แต่คนส่วนหนึ่งที่เพิ่งมาหัดเล่นเนี่ยก็ไม่รู้นะ ก็ถือว่าผมอธิบายไปในคลิปนี้เลยแล้วกัน จังหวะนี้ครับมีการไฟกันหนึ่งจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยกดผิดตัวโลบอกกดผิด <laughs> นี่ไงได้ไปหนึ่งว่ะโอ้ยนี่คิวไปหกแล้วนะถอยไม่ต้องถอยหรอกโตโร่ใส่เลย <laughs> โอ้เป็นผมนี่ใส่ต่อแล้วอะ ผู้ชมครับตามที่ผมบอกเลยครับว่าถ้าดูถึงตะกี้เนี่ยที่ผมบอกก็ให้พิมพ์คำว่าดูถึงแล้วนะผมจะมาเล่นโตโร่ป่าให้ดูกันนะในแรงคอนเลยนะ ต้องเรียกได้ว่า very good แน่ ได้เอาได้ดาบคีมาแล้วนะครับชิ้นที่สี่นะครับผมก็จะเป็นโอมิอาร์มชิ้นที่หนึ่งวอลบูชิ้นที่สองมูรามาสะชิ้นที่สามแล้วก็เอ่อคิติคอลนะครับชิ้นที่สี่ จังหวะนี้ว่าจังใสโดดไปหนึ่งอันตีตามไหมใส่ย้อนน่ะโอ้ไม่ตามอะครับย้อนเริ่มตีเข้าแล้วครับจังหวะนี้ late game บอกเลยว่าย้อนตีแตกแน่นอน อ้าวตัวโล่เริ่มเล่นยากแล้วนะ ผมก็เริ่มพูดไม่ค่อยเถือกกันเนี่ยลิ้นเริ่มพันกันละ พูดเป็นเรือหางยาวเลยขายรองเท้าแล้วครับออกเป็น Sonic Boot แล้วนะครับบอกว่ามันบางเกินนะครับ จริงๆเป็นวัวบูทมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับปกติก็ไม่ได้ยืนตีอยู่แล้วนะ <laughs> แหม โอเคครับจังหวะนี้เดินนำหน้ามาแล้ว โอ้โหเดินนำหน้านี่คือทีมคู่ต่อสู้นี้เดินหนีหมดอะ ดูกันไปยาวๆเราไม่ใช่กลางกาว พูดเลยวะ อย่าโดนต่อไปแล้วกันนะครับผม เฮ้ยลิเตอร์ล้วงแล้วอะ ไม่ว่ะไม่สนว่ะสนไหมไม่สนครับจะเอายอนโตโร่บอกจะเอา carry ผมใส่ล้วงผมไม่ใช่สายแทง นี่ไง execute โอ้ยไม่กดว่ะ เอาเฮ้ย ล้วงได้ตัวหนึ่งถอย นี่ไงเข้าหนึ่งจังหวะ ระเบิดไป โอ้โหไปเอาคีย์บนแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหต่างนี่นำโด่งนะ <laughs> โอเคครับดูยาวๆไปนะ แหมคือ ผมบางทีผมก็พากมั่วไปนะบางทีเนี่ยในคลิปนี้นะ คลิปอื่นๆก็มั่วนะครับผม <laughs> แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่ามั่วจัดเลยลิ้นพันกันแหลกเลยนะครับผม พอพอดีใช้งานลิ้นหนักเกินไป กินพวกของฝืดๆฝาดๆเยอะเกินนะครับผม เคยกินไหมมะม่วงฝาดอ่ะ อืมอะไรมะม่วงฝาด เอาละครับบอกว่าผมเลน off ผมอยากจะเจอ fighter หนึ่งหนึ่ง โอ้โหไอรียังหนีบอกเลยไอรีบอกไม่สู้ อ้าวได้ทูตมาแล้ว ชิ้นสุดท้ายเอาเป็นอะไรจอก็เอ้ยไม่ใช่ก่อเกิดนะครับผม โอ้ยเอาแล้ว ตีป้อมแล้วโอ้คลิปตีป้อมแตก เอายอนมาแล้วครับเดี๋ยวเจอโตโร่สายล้วงนะ ยอนไม่กลัวแล้วบอกว่ายอนมี damage แล้วยอนบอกอย่างนี้นะครับ ว่ายังไงครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอ้ยไม่ว่ะเฮ้ยไม่ว่ะ <laughs> ยังยอนมันไหวตัวทันนะ เฮ้ย บนสองครับนี่ไงคิวเลนมาละ เอาวะเฮ้ยสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง เติบเติบตามด้วย skill หนึ่งเอ็กซ์คิวใส่เลยนั่นแหละสวยงามครับจังหวะนี้ ตามครับโอ้โหบอกเลยว่าคิวเลนยังกลัว <laughs> ระเบิดตูม โอ้โหสวยงามจัด เฮ้ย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  ยอนมันก็ยังตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะเอาตรงๆใช่ไหม วันนี้คิวไปเก้าแล้วครับบอกเลยว่าสุดจริงๆครับเขาคนนี้ เอาแล้วเจอสายล้วงโตโร่แล้วยอน นี่ไง โอ้ยช้าไปหน่อยนะครับ <laughs> ระเบิดช้าไปหน่อย ก็เซิร์ฟไทยของเรานี่ก็ไม่ค่อยเจอกันแล้วใช่ไหมในซีซั่นสิบสี่เนี่ยคือตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยนะครับจนจะติด top ร้อยแล้วยังไม่เห็นไอ้เจ้าโทโร่เลยนะตั้งแต่เริ่มเล่นมาเนี่ยในซีซั่นเนี่ยเอาแล้วแตกสองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ไงว่าแล้ว นี่ โดน damage ไปนี่เบาบางเหลือเกินก็จริงๆ damage ผมก็มองว่าได้มาจากทูตนะ ใช่ไหมคุณผู้ชมเชื่อผมไหมว่า damage ของไอ้โตโร่เนี่ยมันได้มาจากทูตอะที่ตีพวก carry mage ตายเร็วอะ ผมว่ามันได้มาจากทูตนะ อ่าแล้วครับได้ก่อเกิดมาแล้วครับ ตูมกด ulti แล้วไอรินั่นแหละกดแล้วครับ นี่ไงไม่ปล่อยครับบอกเลยว่าไม่ปล่อยเฮ้ยเอาว่ะแม่ กด skill เพิ่มเกาะทันได้ครับเป็น skill สองนะเป็น skill สองเออนี่พูดลิ้นพันกันอยู่ได้ แมวต้องเรียกด้วยว่าเล่นโทโร่มาชำนาญพอสมควรเลยนะเนี่ย นะ โอเคครับเราก็ดูไปดูยาวๆไป นี่คิวไปสิบเอ็ดแล้วนะครับ บอกเลยว่าเป็น assassin ตัวหนึ่งยังได้นะ <laughs> เมตามที่ผมบอกนะครับว่าถ้าดูถึงตอนนั้นแล้วให้พิมพ์ว่าดูถึงแล้วนะครับผมจะเล่นโซโล่ฟาร์มให้ดูนะ เนี่ยไม่ไม่โกหกครับผมบอกเลยว่าผมพูดผมเล่นจริงนะ แหมเอาแล้วครับเก็บไข่ด้วย <laughs> carry ไม่ต้องเก็บโทโร่เก็บเอง เฮ้ยเอาว่าคีก็ติดอยู่นะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว โดดแล้วครับบอกเลยว่ายืนพี่ยืนได้นานเพราะพี่มีไข่มังกร อ๋อตีตีป้อมเลยลูกพี่ เฮ้ยตีป้อมตีป้อมแรงอยู่นะช่วยช่วยกันตีนะ <laughs> เอ้า ชนะแล้วนะเนี่ย แต่ว่าน่าจะยังไม่ชนะตอนนี้นะครับนี่ก็เกมตึงพอสมควรแล้วนะเนี่ย สิบเจ็ดนาทีแล้วครับ เฮ้ยยังไงครับฉากนี้จะเอา dark หรือเปล่า เขาจะเอา dark หรือเปล่าครับ ยังไงมาแล้วบอกว่ารวมกลุ่มรวมกลุ่มรวมพล เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดูไปครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรผมก็พูดไปงั้นแหละนะผมก็พูด เบอร์เบอร์เถอะไปแล้วผม อ้าวจะมีคนมาเช็ค dark ครับเช็คทันหรือเปล่า โอ้ยถ้าไปเช็คนี่น่าจะทันนะ เช็ค the microphone เช็ค ไอรีมาล้วงแล้วครับล้วงแวนไปหนึ่งจังหวะแวนแทบไม่มี damage บอกเลย นี่ไง นี่ไงยอนตีฟรีโอ้ยอนเจ็บแล้วยอนยิงเจ็บไม่ใช่ยอนเจ็บ วันนี้ก็ยิงยังตี dark กันไม่เสร็จเหรอเอาตีเสร็จแล้วนี่หว่า แตกแตกไหมมีไข่มังกรอยู่ไม่ต้องกลัวนั่นแหละไข่มังกรแตกไปแล้ว แตกไหมฟิลเดอร์ซัน ยิงไม่โดนโอ้โห เรียบร้อยมีเกาะเกิดอยู่ เออนี่ไงเจอยอนยิงไปเดียว บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ เรียบร้อยตายไปสี่ตัวแน่นอน อ่าตายสี่เคลียร์ wave creep ไม่ทันแน่นอนมีคิวเลนตัวสุดท้ายนะครับบอกเลยว่าเคลียร์ wave creep ไม่ทันแน่นอนน่าจะจบนะฉากนี้เนี่ย สามสิบวิกับคิวเลนตัวหนึ่ง แล้วก็มังกรอีกตัวหนึ่งนะครับโอ้โห ทีมเขาเนี่ยอีกสามสิบวิกันเกิดไงยี่สิบวิละน้อยสุดของลิกเตอร์ ว่ายังไงครับตีป้อมแล้วครับตัดมาฉากตีป้อมเรียบร้อยครับผมโอ้โหแตกชนะเรียบร้อยครับชิงแชมป์โลกไปแล้วนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าอยากให้ผมเล่นโตโร่ป่าเนี่ยก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ตามที่ข้อเสนอที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าดูถึงแล้วนะโอเคนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ด้วยบ๊ายบาย